โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทาง All Star Tower Defense เนี่ยได้เปลี่ยน rate การ drop ผลไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ จากตอนแรกนะครับต้องวิ่งหาใน map นะครับ ตอนนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาใน map แล้วนะครับ ก็แค่เล่นจบนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่ม 25% นะครับที่คุณจะได้ผลปีศาจ มาเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกมมันปรับแล้วจริงเปล่านะครับ เราไม่ต้องหาผลนะครับ มันมีโอกาส 25% ที่เราจะได้ทุกคนในเกมผมแนะนำร้านเติม Robux ราคาถูกเลยนะครับซีมาช็อปนะครับ ก็วิธีการซื้อครับที่กดมาที่เติมเงินนะครับ ก็จ่ายด้วยซองอั่งเปานะครับ แล้วก็ไปที่บริการนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ เติมเงินเกมออนไลน์นะครับพอกดมานะครับ จะเจอเกมที่คุณได้เลือกใช้มากมายเลยนะก็จะเป็น Free Fire ROV นะครับ Genshin Impact นะครับ และเกม Roblox นะครับ วิธีการเติม Robux นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เว็บ Roblox ตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนลงมานะครับ ข้างบนนะครับจะเป็น ID และ Password นะครับ สมมุติว่ารหัสของผมชื่อ lo12322 นะครับ ก็ใส่ Password ไปข้างล่างนะครับ Password ผมก็จะเป็น 1346789 นะครับ แล้วก็เลือกราคาได้เลยนะครับ นี่ราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้คุณกดเติมเงินนะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยคิวจะไปอยู่ในระบบนะครับ แล้วก็รอทำการสักแป๊บ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัว Elemental กับตัว Explosive นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจตอนจบเกมหรือเปล่านะครับ โอกาสยังคงเป็น 25% นะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มเกิดได้ทุกคนนะครับ เหลือแค่ตัว Elemental นะครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือบอสใครดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องจัดการมั้ง โอเคผมไปตีใครดูก่อน ตามหนังเป๊ะ <laughs> ผมสู้ใครดู โอเค ก็แบกเหรียญนี้ชนะแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ผลปีศาจหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหมวกเนี่ยยังคง drop แบบการันตีนะครับ ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผม เล่นนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ เหมือนว่าจะมีคนได้มา1ผลนะครับตามเมื่อกี้ มันน่าจะสุ่มเกิดบางคนละมั้ง น่าจะสุ่มแบบเป็นบางคนนะครับตอนแรกผมนึกว่ามัน ได้ทุกคนพร้อมกันเลยแต่ว่ามันสุ่ม 25% นะครับโอกาสได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราทั้งนั้นแหละครับนะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะ โอเคครับผ่านแล้วครับรอบนี้ ดูกันว่าจะได้ผลไหม ไม่ได้วะ <laughs> ก็ โอกาสก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ 25% อ่ะ ว่ากันไป โอเคครับก็ผมก็เล่นไปหลายตาอยู่นะ 4-5 ตาเลยนะครับ มันก็เกลือเหมือนเดิมนะ คนมันจะเกลือนะโอ้โหมันช่วยไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะว่าถ้าเล่นจบแล้วถ้าคุณโชคดีเดี๋ยวมันจะได้แบบนี้นะครับมันจะได้พร้อมกับหมวกฟางเลยนะเป็นผลปีศาจผลโกมุโกมุนะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ เมื่อประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีตู้ลับออกมานะครับตัวละครมีชื่อว่า Crazy Tiger นะครับ คนก็เดากันไปทั่วแล้วว่ามันคือตัวอะไรนะครับมันอาจจะเป็นล็อบรุจิหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็มันชื่อ Crazy Tiger อ่ะอันนี้ก็ ใครที่เดาว่าตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้